เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ครับผมปล่อย AFK Anime Ranger X เอาไว้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ คือผม AFK ในด่านของ Infinity Castle นะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ ID ของผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ FZ Shop ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน FZ Shop ครับ
โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ คือ เดี๋ยวไปดูกันครับ เมื่อวานผมปล่อย Infinity Castle มา คือเมื่อวานเนี่ยมีทำอะไรบ้าง เมื่อวานนี่มีไปหาตัวละครอย่างน้องคิมสันอูอะไรนี่แหละนะครับ รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ทุกคนตามหามากๆ แล้วผมก็กรอกโค้ดไว้นะ ใครที่ยังไม่ได้กรอกโค้ดนะครับ ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานะ แจกโค้ดถึง 800 reroll นะครับผม ซึ่งผมเสียไป 700 reroll เพื่อที่จะหา buff ที่เป็น buff โหดที่สุดฮะให้น้องเพื่อที่จะไปแบกนะครับ แล้วจริงๆ RNG ระดับ A บวกเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านด่านของ Infinity Castle ได้นะ โอเค ว่าผมปล่อย AFK ไปครับ ผมผ่านไปถึงด่าน 73 นะ เดี๋ยวคืนนี้น่าจะปล่อยต่อนะครับผม เรียกได้ว่าไม่เล่นเองเลยในขณะที่เพื่อนผมเนี่ยเล่นมือไปเป็นที่เรียบร้อย แต่มันก็ไปถึงจุดสูงสุดได้เหมือนกันเกมนี้คือชิวๆสบายๆสนุกๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากตามมาเล่นก็ตามมาเล่นได้ ส่วนใครที่เล่นอยู่แล้ว ก็มาพูดคุยถึงรายละเอียดต่างๆกัน วันนี้น่าจะไปลองสุ่ม trade ดูนะ คือผมน่าจะไปลองสุ่ม trade ให้ตัวละครที่เป็น meta สุดๆนะตอนนี้อยู่ก็คือ บัตไซส์นะครับผมตัวนี้นั่นเองนะ คือที่ผมลง Infinity Castle อ่ะเพราะว่าความสามารถ passive ของตัวนี้มันเหนือแบบเหนือเทพสุดๆเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ได้เป็น 2 ธาตุนี้นะครับ เป็นไม่ใช่ 2 ธาตุดิ2 trait เป็น trait Duplicator นี่น่าจะดีที่สุดสำหรับบัตรไซนะครับ แต่ได้โซเลียมาก่อนก็ 0.1 ก็ใช้ 0.1 แล้วกัน โอเค ไป เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน โอ้ ได้ Capitalist นะครับ ใช้ไปก่อนก็ได้นะ แต่ เมื่อวานเพื่อนผมบอกว่าไอ้ trait Duplicator นี่ดีที่สุดนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่า จริงไม่จริงเม้นมาแล้วกันนะเอ๊ะมันได้แต่ gem นี่ หรือว่ามันต้องไปชั้น100ครับ ชั้น100เหรอ ชั้นที่100หรือเปล่า โอ้ ได้50ชิ้น ได้แค่50เอง แต่ว่ามันสามารถที่จะฟาร์มได้วน loop เรื่อยๆ ใช่ไหมที่ทุกคนบอก โอ้ ผมก็เข้าใจแล้ววิธีฟาร์ม trait reroll นะครับ ก็คือลง100ชั้น100ชั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมกินทาโร่ปะ กินทาโร่ เอาเซนอิสึออก แล้วก็ใส่เป็นกินทาโร่แทน ปั๊บ โอเคยังไม่ได้ทำ stat เลยเดี๋ยวไปทำ stat กันดีกว่าครับ1คืนผมได้ไป70กว่านะคือช่วงนี้ทุกคนเป็นกันหรือเปล่าคือเล่นแล้วแบบว่ามันจะชอบหลุดนะครับอะไรหลุดรู้ไหม คือตอน AFK อ่ะตอนปล่อย AFK มันจะหลุดนะครับ เฮ้ยตัวมันหายไปไหนแล้วมันชื่ออะไรตัวเกมนี้ก็ชื่อแปลกๆบัตรไซพี่โอ้ยโอลบ โอลบ โอลบก็ไปก่อนใช้ไปก่อน มันช้าจัดอะทำไมมัน delay จัดเลยอ่ะเอสลบก็โอเคครับ ได้มาแล้วครับสำหรับตัวละคร สุดโหดอีกหนึ่งตัว อ่ะ X โอ้โห EXP บูฟูดผมหมดเลยนะเดี๋ยวคืนนี้ผมต้องไปหาซะละ นะครับ Boss rush นี่ผมยังไม่เคยลองลงเลยนะลองลงกันดูดีไหมทุกคนเห็นเขาบอกว่ามันจะต้องลง 3-4 คน ผมลองโซโล่ดูเลยดีกว่า มาลองกันหน่อยครับสำหรับวันนี้ แล้วถ้ามันยากเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอามาให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะลงคลิปใหม่นะครับว่าผมลง boss rush ผ่านแล้วอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน ปึ๊บ selected here โอ้มีหลายทางหรือเปล่า มีหลายทางหรือเปล่าอันนี้ ปุ๊บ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 ซัดก่อนเลย เอ้า มีหลายทางหรือเปล่าอันนี้ยังไง เฮ้ยก็ผมเห็นเส้นเดียวนะอ๋อเดี๋ยวมันจะเปิดเป็นเส้นเส้นเส้นแบบนี้ ไปก่อนเลยครับตอนนี้มีตัวแบกมาแล้วมีตัว buff ตัวแบกตัว damage level 1ไม่แคร์ไม่สนครับ ทาง2รีบปล่อยตัวมาแล้ว ตัวใดก็ได้มาแล้วครับริมูรุของผม Duplicator ทาง3มาหรือยังยังไม่เปิด บอสมาครับ ฝั่งนู้นมีตัวแบกอยู่นะ สลับไปเส้นหนึ่งก่อนครับ สลับไปเส้นหนึ่งก่อน ปล่อยออกมาแล้วตัว buff ครับ ก็เท่ skill ไอ้นี่เท่จริงครับ skill ของ ชายผู้นี้มีความฝันสงสัยต้องจัดคูณ3แล้วใครจัดคูณ3แล้วแบบว่าดีไม่ดียังไงมาบอกด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอยู่นะ เอาเกือบโดนครับ มีเอสคานอมาช่วยกันไว้ก่อน นี่นี่นี่โดเมต้าโอ้โห เอฟเฟกต์เกมนี้มันคอมผมไม่ร้องนะ ของทุกคนแบบเป็นไงบ้างเกมอื่นเล่นแบบเกม TD อื่นๆอะไรเงี้ยยังมีกินสเปคอยู่นะครับ ต้องสลับไปฝั่งโน้นบ้างแหละนี่2เส้นครับ Boss rush สุดยอดอยู่นะ Boss rush ตอนนี้ริมรู้ยังเขาแก้ bug ไปแล้วนะไอ้ bug ขี้โกงอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทาง3มาแล้วทาง3เฮ้ยทาง3มาแล้ว โอ้ยทาง2วิ่งไปแล้วทาง2ทาง2ทาง2 มันอยู่เหมือนกันนะเล่นแค่นี้ก็มันนะไม่ได้ทำอะไรเลย กันนะครับเหมือนเล่นแบบ กันแตกกันแตกการบ้านแตก มาเลยครับ นี่ เรียบร้อยเว็บ5อุ้ย อันนี้เวล1นะถ้ามันเวล50เวล100นี่มันเก่งจริงแหละอย่างที่คุณบอกเลยต้องไปหาแบบ ดรเวก้าพังมาปลดแบบเวล100อ่ะมันน่าจะ เก่งครับตอนนี้ผมก็มีตัว meta อยู่หลายตัวนะแต่ในทีมตอนนี้ถ้าใครคิดว่าแบบทีมมันยังไม่พร้อมอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ถ้าแบบว่าทีมไหนเก่งไม่เก่งอะไรยังไง เฮ้ย เส้น2เส้น3นะครับ มาเอสกานอมาครับเส้น3เอสกานอ ต้องมาดู wave สุดท้ายนะเกมพวกนี้มันชอบมาตลบหลัง wave สุดท้าย จัดรัวๆครับจัดรัวๆแล้วใครที่แบบว่าสามารถแบบ AFK ด่านนี้ได้แล้วก็บอกวิธีกันด้วยนะครับ หรือว่ามันต้องเล่นมือ อันนี้ แต่ถ้าเล่นมือก็โอเคนะมันก็ต้องสลับเล่นไปเรื่อย ไหนมอนโหมอนไม่ได้เกิดมอนว้ามาเกิดออกมาโดนกระทืบโดนกระทืบรัวๆเฮ้ยบอส โอ้บอสเส้นนี้เส้นนี้ เส้นนี้เลยเส้น2บอสมาเส้น2บอสชื่อฟีดเอามาเส้น4มันจุกมันจุกบอสจุกก็ดิ โดนบอสจุก นี่ไงล่ะ เฮ้ยผ่านได้อยู่นะแต่ตอนนี้ไม่มีวิธี AFK นะครับเพราะว่ามอนมันแบบออกมาหลายทางจัดบอสลัชคอย ได้รอบละคูณ13นะครับ6นาทีจบ โอเคอยู่นะโอเคถือว่าทีมเราก็เอาเรื่องเอาราวกับบอสรัชได้อยู่นะครับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับใครที่ชอบ ARX แล้วก็หรือเล่น ARX อยู่ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ไปละเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย